พอดีต้องการที่จะเลื่อนประจำเดือนสำหรับเดือนหน้านี้ออกไป
ค่ะ
จะต้องทำยังไงบ้างคะ จะต้องไปซื้อยาเลื่อนประจำเดือนที่ไหน และต้องกินยังไง
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
จริงๆมีหลายแบบเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มคนที่ทานยาคุมกำเนิดเป็นประจำอยู่แล้ว วิธีเลื่อนง่ายที่สุดก็คือไม่ต้องเว้นเม็ดแป้งอะค่ะ
อืม อ๋อ
ก็คือเป็นทานยาเม็ดที่มันมีฮอร์โมนต่อเนื่องไปเลย แค่นั้นรอบเดือนก็จะไม่มาแล้ว แล้วพอเราหยุดยาจำนวนเม็ดที่มันมีฮอร์โมนเมื่อไหร่รอบเดือนก็จะมาปกติ
อืม ๆ ๆ ค่ะก็คือกินต่อเนื่องไปเลย
อืม ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ ใช่ ก็เวลาซื้อมามันจะมีแบบ
อืม
ยี่สิบแปด เอ่อ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบเอ็ด เม็ดกับ ยี่สิบแปด เม็ด ถูกไหมคะพี่ต่างค่ะแล้วยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เม็ดอะ ก็คือมันก็จะเว้น เจ็ด วันที่
อา
ที่ที่ ที่ไม่ต้องกินยาฮอร์โมน แล้วก็ค่อยไปเริ่มแผงใหม่
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดอะ คือก็ไม่ต้องเว้น เจ็ด วัน ก็คือทานยากับยาไปเลย
อืมทานต่อเลยค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นแผง ยี่สิบแปด เม็ดเนี่ย มันก็จะมี สอง แบบ เป็นกลุ่มฮอร์โมนน้อย
ค่ะ
มันก็จะมียาเม็ดฮอร์โมนอยู่ ยี่สิบสี่ เม็ด แล้วมีเม็ดแป้งสี่
อืม
เม็ด หรือว่ามียาเม็ดฮอร์โมน
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เม็ด แล้วเม็ดแป้ง เจ็ด เม็ดก็มี
ค่ะ ค่ะ
วิธีทานก็คือ แล้วซึ่งส่วนใหญ่อะ เขาจะเปลี่ยนเป็นคนละสี ก็จะแบบได้ไม่งง เราก็ทานเฉพาะเม็ดที่มันมีฮอร์โมน
อืม
พอหมดเม็ดฮอร์โมนปุ๊บ
อืมๆ
เม็ดแป้งก็ไม่ต้องไปกิน ก็ทานยาเม็ดฮอร์โมนต่อเลย
ค่ะ
รอบเดือนมันก็จะถูกเลื่อนออกไปค่ะ เพราะว่ามันยังมีฮอร์โมนอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ
มันก็จะไม่มีการล็อกตัวของผนังมดลูกออก พอหยุดยาที่มันมีฮอร์โมนปุ๊บ ไปสักวันสองวัน เดี๋ยวประจำเดือนก็จะมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทานยาคุมกำเนิดอะไรเลย
อ๋อ
อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็จริงๆก็แนะนำว่าลองไปเอ่อปรึกษาเภสัชกรที่ร้านยาได้เลย มันก็จะมียาบางตัวที่เขาแนะนำให้ทานในวันก่อนที่เราคาดว่ารอบเดือนเราจะมาค่ะ
อืม
เพื่อป้องกันการลอกตัวของผนังมดลูก
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ต้องทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอเราอยากให้ประจำเดือนมาเมื่อไหร่เราก็หยุดเม็ดยาฮอร์โมนอันนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่วิธีนี้มันก็จะ
ค่ะ
work กับคนที่คาดเดาได้แน่นอนว่าเออประจำเดือนเราจะจะมาเมื่อวันที่เท่าไหร่
อืม
อืม
ค่ะ อะ ยังไงก็พบเภสัชกรใกล้
ค่ะ
ๆ บ้านก็ได้นะคะแต่
ไปปรึกษาเภสัชได้เลยใช่ใช่
อาค่ะแต่ว่าไปล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าประจำเดือนจะมาพรุ่งนี้ แล้วไปวันนี้ อย่างเงี้ย ไม่ อาจจะไม่น่าไม่น่าทัน
ใช่เออไม่ไม่ทันไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ไม่ทัน
<chuckles>
มันมันใกล้ไปแล้วอย่างที่บอกคือมันจะเหมาะกับกลุ่มคนที่เอ่อปกติน่าจะคาดเดาได้ว่าประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่แต่ถ้าสมมติเหมือนแบบวันพรุ่งนี้ประจำเดือนจะมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งไปซื้อวันเนี้ยก็อาจจะยามันอาจจะออกฤทธิ์ไม่ทันนะคะเพราะว่าอย่างน้อยอย่างน้อยควรจะเริ่มกินสักสามวันก่อนที่วันที่ประจำเดือนจะมาแต่ถ้ามันดันเป็นกลุ่มคนที่ประจำเดือนมาไม่แน่นอนอ่ะอันนี้อาจจะลำบากหน่อย
ค่ะ อา ค่ะ อืม
หมอว่าก็แบบหลังจากที่ประจำเดือนหมดไปสักแบบสองอาทิตย์ ก็ลองไปปรึกษาเภสัชกรดูได้เลย ถ้าเป็นกลุ่มคนที่ประจำเดือนมันสวิงมากๆ อืมนะคะ
ค่ะค่ะ อ่ะ ยังไงลอง ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ แต่ว่าเลื่อนได้อย่างแน่นอน มีหลายวิธีที่คุณหมอฟ้าบอกด้วยนะคะ